สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of the Star อ่าก็สวัสดีวันฮาโลวีนนะอ่าปล่อยผีปล่อยเกลือกันไป <laughs> อ่ะ มาครับ เดี๋ยวดูข้อความก่อนว่าเก็บยังไออ่าเก็บแล้วไอตัวที่เขาแจกอ่ะ อ่าก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับพอดีฝนตกผมจะกลับบ้านก็เลยว่ามาสุ่มเกลือซะก่อน อ่าคืนจันแดง อันนี้ส่วนตัวผมมองว่าอืม มันเฉยๆทั้งสองตัวเพราะว่าเหมือน skill นางแกจะ ธรรมดาไปนะเออสำหรับผม แต่ถ้าไม่สุ่มก็ไม่ได้จะสุ่มตั้งสี่พันนะแต่ว่าลองดูก่อนว่าเผื่อมันจะดีนะก็รอคือจริงๆเอาผมสุ่มถ้าสี่พันบวกไอ้แปดแปดพันข้างบนอ่ะ ผมรวมๆไปก็ประมาณอ่าแสนสามหมื่นนะก็สามหมื่นผมสามารถล้างตู้ได้ทั้งการ์ดทั้งตัวเนี่ย แต่ผมติดติดใจอ่ะมันยังไงก็ไม่รู้ อ่าเดี๋ยวที่ผมชอบนี้เลย ไอ้กิวอ่ะ เนี่ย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  มันแจกเมม อี เอ็กซ์ มาด้วยเนี่ยเมม อี เอ็กซ์ อ่าเมม อี เอ็กซ์ มาด้วยเปลี่ยนธงเปลี่ยนธาตุอืม อ่าธาตุเขียวธาตุเหลืองธาตุม่วงธาตุน้ำเงินธาตุเขียวอะไรของมันเออ memory นะ อ่าถ้าว่าดวงดีก็คือได้ดวงซวยก็คือจบแต่เราสามารถไปตีได้เรื่อยๆนะอาทิตย์หนึ่งมาเกิดมามาซื้อสักครั้งหนึ่งอ่ะก็โอเคนะ มาใช้เลย อุ้ย เฮ้ย นี่มันได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยลองดีเว้ยเอามาลองดูจะได้ใครได้ก็ได้มากันแล้ว อยากได้ของชุนทีสีเขียวอยากปั้นสามดาวสี่ดาวห้าดาวไปเลยอ่ะ เออ สีเขียวไหม โอ้สีแดง แดงไก่ขาดอยู่วะ เออมามาใช้ตัวนี้กันหน่อย อืม เอ๊ะมันมีตั๋วคูณสิบอยู่ไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนอะที่ว่าเราเล่นในนั่นอะ เล่นโดมิโนอะไรสักอย่างไหนวะ ตั๋วคูณสิบ เล่นบิงโกอ่ะเออ เอามันอยู่แยกกันเหรอ มันอยู่ไหนวะ สงสัยมันรวมไปแล้วแหละอ่าอันนี้ก็ได้ มาไม่ก็คาดหวังอะไรมากกับไอตัวการ์ดตัว battle ในตัวบล็อกนี้นะเดี๋ยวเจ็ดใบก่อนแล้วก็มาสิบ ตามสูตรอืม อืมออกไหมอัตราเกลือ ฮะเฮล เอ้ย เร็วหน้า นี่ผมรอคนลำโบจนผมเหนื่อยจริงนะแต่ผมก็มารับเพชรรับรูบี้ทำกิจกรรมเรื่อยๆฮะไม่ไม่ไม่ได้ว่าหยุดเล่นไปนะ เออ เดี๋ยวก็มาดูพรุ่งนี้ว่าเออทำไมผมไม่อยากจะ ปั้นทั้งที่เป็นท่าที่ผมขาดอยู่นะตั้งสีแดง สีเขียวที่ผมไม่มี UE อ่ะ อืมกับพริบมันมาแดงเนี่ยเสียว ไม่ต้องไม่มีรุ้งมาเลย นะฮะ มาสี่ก่อนแล้วก็สิบ แล้วก็ไปสี่พันนะ อืม สิบกล่องแตกเมม อี เอ็กซ์ ผมว่าโอเคอยู่นะ เมื่อกี้ อืม ครั้งสิบอ่ะ ไอ้การ์ดคูณสิบไปไหนวะการ์ดคูณสิบตัวมันอะที่มันแจก ผมไม่รู้เหมือนกันผมหาไม่เจอ เอาแดง อ๋อเฮ้ยลุงออฟหรือเปล่า มีสิทธิ์ เซตไม่ใช่เนี่ยโอ้โห ถ้าไม่ตายมาคู่ป่ะอีกไปไหม ออฟอือหือได้อยู่ อย่างนี้ต้องเปิดหาตัวสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออน่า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 จะได้อยู่น่าจะต้อง ต้องจัดสักหน่อย อืมผมขอไปดูก่อน มันเดี๋ยวตัวไปไหนอีกวะ หมดแล้วใช่ไหม เออแต่ถ้าไม่ตายกับออฟมาก็โอเค อ่ะ อืมอืมแดง balance เกาะเขียวอ่ะ
早く来て。
ไหนเจ๊ skill อ๋อมันเป็นอย่างเนี้ย อ๋องง <laughs> งงก็ไปอีก เนี่ยเนี่ยมันมันรีวิว skill ได้ไหม แต่นะเอฟเฟกก็ไม่ได้ เฮ้ยจะดูรีวิว skill อะอะไรของมันวะ มันไม่ดูได้เหรอ แล้วกดไปข้างล่าง ยังไง อ๋อกดตรงนี้หรือเปล่า อ๋อกดตรงมุม โอ้ยทำไมตาใช้ได้เยอะ อันนี้ผมได้มาเมื่อกี้ของ <laughs> เออ
楽にしてなさい。
โอ้โหเป็นสายงู อืมปล่อยงู อ๋อไม่ว่า
早く来て。
ดูได้ทีเดียวว่ะ นี่ว่าสกิลเมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหม มันมันมันไม่มีค่าคิดจะคอนอ่ะแต่ว่าทีทีเดียวจบอ่ะอันนี้ยังมีอยู่อยู่ท่าหนึ่ง ได้ได้อยู่ได้อยู่รู้สึกว่าได้อยู่ อืม ขึ้นมาจะมีอะไรนั่นด้วยเกราะ อ๋อนี่ไงมีคิดคอนมีอยู่ อืมอืม มันมีแค่นี้ใช่ไหมของ ของไว อ๋อนี่ท่านี้คิดคอนได้นะ ถ้าลองลองทำมาตาย อืม
楽にしてなさい。
อ่าฮะอันนี้คือถ้าหากว่าได้ตัวเข้ามาก็ได้หมดนะคือถ้าการ์ดเก่าๆไปได้หมดเลย อืม โอเคโอเคโอเค นี่ไวมาชัวร์ <laughs> จำผิด
早く来て。
มาชัวร์เออไวอีกคนหนึ่งเอ้ย สมอง อ่า อันนี้เอามาของไวนะ
知りたいかい？
เขียวเกราะ เข้าตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม สับสนว่ะ มา มาท่าท่าใหม่ แบบ เอ่อไงอ่ะห้อยแขนห้อยขา จับใช้ขาจับใช่ไหม อ่า
ビビってんじゃない
นี่มันรู้สึกนางจะไม่ค่อยเจอคิดที่ค่อยมีถ้าจับ มีระยะไกลหรือเปล่า
楽しいね。
ทั้งสนามอันนี้ทั้งสนาม อืม ทำไมตายนี่ทำไมอ๋อไม่แค่สามท่าใช่ไหม โอเค
始めようじゃないか。
อืม มันคล้ายๆนะถ้าไม่ตาย <laughs> ได้หนึ่งเต็มสอง แต่ตัวละครไม่เหมือนกันนะดูท่ายืนก็แปลกนะเออแบบรู้สึกว่าเขาเขา รู้สึกว่าก็จะแบบโมเดลใหม่นะเออก็ดูอีกที
知りたいかい？
นี่มานี่ก่อน มันขึ้นแดงๆ เออเอาสี่พันก่อนแล้วกันพอดีว่าฝนตกรีบกลับบ้าน คิดหนักเลยผมจะล้างตู้ดีไหมวะ จากจะได้เก็บมาเป็นตัวละครอ่ะแบบว่าสะสมอ่ะ อืม อ่านี่สกิปไปเลย จบไม่มีรุ้งไม่มีแตกไม่มีร้อน หนึ่งสองปี อ่า อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มาล้างตู้รู้ดีกว่า อยากได้เหมือนกัน อือ อือหือ รู้สึกวันนี้ดวงไม่ดีนะ ไม่ได้ส่งฟรีใช่ไหม นี่เหรอ <laughs> โอ้ย คือใครเมื่อกี้ใครพูดไปใครที่มีกิวแข็งๆอ่ะโอ้สบายฮะถ้ามันออกมี อี เอ็กซ์ ง่ายแบบนั้นนะ เออ คือสองสองสองพระนางนี่มาไม่เท่าไหร่หรอกมันตื่นเต้นที่นี่มากกว่าไอ้ ไอ้นั่นแหละ งงไอ้กล่องอ่ะกล่อง อี เอ็กซ์ กล่อง memory แดงอ่ะเออ ถ้าตีกิวปกติก็ได้แบบเป็นเมมเอสใช่ไหมนี่เป็นกล่องไงเดี๋ยวต้องมาแปลธาตุเอาเองเหนื่อยอีกแล้ว ต้องมาสูงหาเศษแปรตรงแปรธาตุเอาเอง ไป อีกครั้งสองครั้ง คืออยากจะเก็บไว้ช่วงคอลัมโบแต่ไม่รู้มันจะมามันห่างกันนานนานสองประมาณสองเดือนนะมั้งตีห่างมาคือเกมอื่นเขาออกมาแล้วอ่ะคอลัมโบ <laughs> เกมอื่นก็มาหมดแล้วอ่ะ ไอ้เจ็ดเจ็ดบาปกับคอลัมโบกับอะไรนะเห็นเห็นมาแล้วด้วยเจ็ดบาปอ่ะ เออสามสาม ยังเหมือนมันเขาจะจะจะกักไว้สำหรับเกมที่แพงจริงอ่ะไม่รู้เกมอะไรของมัน เฮ้ย มาชัวร์มาชัวร์ มาชัวร์ น่ะใกล้ๆเอ้ยเอามา ไม่เอาไวนะถ้าไวปวดหัวตับแตกเลย มาชัวร์
悪いが、それでも私がお前にあげられるのは死だけだ。知りたいかい？
ตอนนั้น โอ้ยไม่ตายไม่ตายก็มาด้วย เออได้อยู่
俺の番か。
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย แม่เจ้า อันนี้มันย่อมันลอยล้างตู้อะอืมอยากได้ของมาชัวได้ไว อ่า เฮ้ยโอเคครับประมาณนี้ก่อน อืมบอกไอเนี้ยคริสหอวังคริสอาราวีนมาก็โอเคหน่อยจะได้ออกดีหน่อย ครับถ้าชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผมจังหวะนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย